อุ้ยมีไข่อีกไหม จัดว่าเด็ดเลยนี่ โอ้โหหมึกไข่อีก นี่ครับ น้ำจิ้มไหม สุดยอดเลย ครับสีเบื้องไข่มั้งครับผม ปลาหมึกไข่ครับ ชัดๆ มาเด้อครับมาเด้อ <coughs> มากินด้วยกันครับบ้านนี้ เฮ็ดเองกินเองครับผมแซ่บ สุดยอด แตงกับกรอบดีขนาด สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพอกันคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็ สิมี เมนูมานำเสนอครับผม แซ่บๆครับอาหารทะเล ไปย่างตลาดมา ก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่ง จักเครื่องโลครับผม สิเป็นหยังนั้นก็ รอติดตามครับ อากาศร้อนครับมื้อนี้ ร้อนเสมอครับ นี่แหละครับปลาหมึกเฮา ซื้อมาจากตลาดครับผม เครื่องกิโล100 บาทครับนับตัวได้จักตัวนอนนี่1 2 3 4 5 6 7ได้7ตัวครับผม100 บาท ขนาดอยู่เมืองทะเลนะครับเนี่ยชลบุรี เครื่องกิโลก็7ตัว100 บาทก็ถือว่า บ่ถูกแล้วครับบ่แพงนะครับ เฮาก็สิมานึ่ง แล้วก็ราดน้ำจิ้มนะครับ หนึ่งปลาหมึกกล้วยราดน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับผม นี่ครับ กินกับผัก แตงต้นหอมผักชีนะครับอันนี้ก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ตำเองกับมือเลยครับผม รับรองจี๊ดจ๊าด ผักเฮาสดๆเลย สดๆจากตลาดนะครับ อ้าวเฮากะ มาหนึ่งกันเลยครับผมมักหนึ่งปลาหมึกนะครับ รสชาติมันยังบ่เปลี่ยนนะครับไผ มักลวกก็แล้วแต่นะครับหรือว่าสีย่างก็ได้นะครับแต่มื้อนี้ผมบ่สะดวกในการจุดไฟนะครับ ผมก็เลยหนึ่งเอาเลยครับ นี่ หมึกสดๆ ในหม้อเฮากะในหวดเฮานะครับ เครื่องนึ่งเฮากะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ สีใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่สะดวกแล้วแต่มักนะครับ ผมก็ใส่ลงไปอ้าวเอาหมึกใส่ลงไปเลย นี่ครับ หมึกใส่ลงไป แล้วก็ ปิดฝาไว้ จัก5 นาทีหรือว่าจนกว่าหมึกสิสุกนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาติดตามครับผมหนึ่งปลาหมึกจักข้าวกันครับ รอสักครู่ เอาละ ปิดฝาทิ้งไว้โอ้เมืองที่ละครับผม สุดยอดเลย หวด กระขาด ก้นหม้อกระดำนะครับผมสุดยอด รอติดตามครับ มึงที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกขี้หนูด้วยครับนี่เผ็ดซีดซาดเลยเนี่ย สุดยอดชัดๆ ที่โท เฮ้ยบอกมาน้ำลายแตกครับหลังจากที่ข้าวนึ่งมาแล้วนะครับผมประมาณ5 นาทีนะครับ นี่ครับหน้าตาของปลาหมึกที่เฮานึ่งครับโอ้เป็นตากินมั้ครับผม ห่อนๆเลยครับ นี่ครับผม หน้าตา เป็นตาแสบครับเดี๋ยวเฮาก็สิเอาใส่จานนะครับแล้วก็สิไปลองชิมเบิ่งนะครับผม สุดยอดอีหลี มื้อนี้โอ้ยไอเลยครับ ขออนุญาตเทมันด้วยครับเด้อเทใส่จานครับ โอ้โห เป็นตะกินอยู่ตัวล่ะนี่ก็ได้ สุดยอดโอ้ เก็ตตัวลอยครับเก็ตตัวลอย เนี่ยครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไป กินกันนะครับผมบานนี้ ไปกันเลยครับผม มากินน้ำกันด้วยครับผม ครับ ต่อไปเฮาก็ มาซิมมึงด้วยครับได้บานเนี่ย มากินน้ำกันครับผม อาบน้ำมาไหมครับผม เย็นสบาย สุดยอดครับ พร้อมที่จะกินแล้วครับผม มาเลย เอามากินกันเลย หั่นสดๆเลยเนี่ยเอาขึ้นมา หมึกกล้วย หั่นได้ครับ โอ้โหมีไข่อีกไหม จัดว่าเด็ดเลยนี่ โอ้โหหมึกไข่อีก นี่ครับ น้ำจิ้มแหม สุดยอดเลย ครับสีเบื้องไข่มั้งครับผม ปลาหมึกไข่ครับ ชัดๆ มาเด้อครับมาเด้อ <coughs> มากินด้วยกันครับบานนี้ เฮ็ดเองกินเองครับผมแซ่บ สุดยอด แตงกับกรอบดีขนาด ลองต้นหอมเบิ้ง มากครับผมต้นหอมนี่ ลองหนวดครับลองหนวดมัน หนวดกุ้ง จำเข้าไป นะ พักเข้าไป แตง เต็มปากครับ มีความสุขครับผม เฮ็ดกับข้าวเอง แล้วก็กิน เอาง่ายๆครับ เฮ็ดกินเองนะครับ มีความสุขสุดๆเลยครับผมเนี่ย ตัวผมนะ มักเฮ็ดมักกินครับ เฮ็ดให้หมู่กินจังซี่นะครับ ก็มักเฮ็ดครับผม เป็นการฝึกทักษะไปในตัวนะครับแล้วก็ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมอ่ะ กินป่นกินแจ่วกินผักเนี่ยก็อยู่ได้แหละครับ ปลาแดกจังซี่ แจ่วปลาแดกจังซี่ก็กินได้ครับ ลูกอีสาน ง่ายๆมา มื้อนี้เฮา ขอกินปลาหมึกสัก มื้อนึง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะกินกับข้าวแซ่บๆแน่จักมื้อมา ผักซี่ครับผักซี่ มาเฮ็ดงานก็ อยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะ ได้กินจังซี่ก็อยากให้ พ่อกับแม่ได้กินน้ำเนาะ เดี๋ยวสิ้นเดือนหมดแล้วครับสิฝากเงินไปให้เพิ่นซื้ออยู่ แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดสุดยอดเลยครับ นะ นี่ครับ ปลาหมึกหนวดปลาหมึก น้ำจิ้มเข้าไป เนี่ย สุดยอด กระเทียมขึ้นดังครับผม ยำถือกระเทียม แซ่บครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอตัว กินข้าวนะครับบัดนี้ ก็สิบ่ได้กินให้พ่อพี่น้องเพิ่ง ก็สิ ขอกินข้าวก่อนแล้วก็สิ ทำธุระแล้วก็สิเข้านอนนะครับผมเพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้เดินทาง ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะครับ อุดรธานี ก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจผมด้วยครับเด้อสิได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆแล้วก็ ให้มีกำลังใจในการเฮ็ดงานต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อีกจะค่ำครับอีกจะค่ำ ก่อนจากขออนุญาตใส่มือครับผม นี่ สุดยอด บ๊ายบายครับผม ครับอีเดียว